สวัสดีนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมา test อ่า เซิร์ฟ worldwarz ครับ ของแอดปอนนะครับ อ่า วิธีการปรับภาพนะครับ วิธีการปรับภาพขั้นแรกเลยเข้า Option นะครับ ปรับแล้วแต่ความแรงเครื่องคนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ Full Screen นะครับ ตอนแรกจะมาเป็น Yes นะครับ ปรับเป็น No นะครับ แล้วก็กด Apply ได้เลย มันก็จะเหมือนกับ Fast Load นะครับ เหมือนเวลาที่เข้าเซฟบนแล้วเข้าบางคนตัวละครค้างครับ บางคนก็ไม่ค้างครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองเข้าดูนะครับ โอเค โอเคก็ได้นะครับ ผมผมจะแหลกๆหน่อย แล้วแต่นะครับ ก็เข้าโหมดโคโลราโดนะครับ ก็ ก็จะเข้าได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะโหลดช้ากว่าหรือเร็วกว่าก็ได้นะครับ เอาสำหรับวันนี้ก็ รีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ